ขึ้นเลยค่ะพริก3เม็ดเผ็ดแซ่บเวอร์นะ สีแสบซวงมากๆปลาร้าติดคอค่ะ อันยัง สวัสดีค่ะมาปังนะคะวันนี้นะคะปังได้ไปเซเว่นมานะคะแล้วก็ไปเจอนี่ค่ะน้ำพริกแบบพกพานะคะมีหลากหลายมากเลยสำหรับวันนี้นะคะเราได้มาทั้งหมด8อย่างเรามาดูกันเลยนะคะอย่างแรกนะคะก็จะเป็นน้ำพริกนรกตาลุ่งเจริญเราจะมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะพกพาง่ายเราก็จะชิมเลยละกันรีวิวแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆก็หาทานกับข้าวสวยได้ง่ายๆเลยข้าวสวยก็ซื้อในเซเว่นได้มีหลายแบบนี่
เป็นไง
รสชาตินะคะอันนี้ก็เผ็ดระดับหนึ่งแล้วก็เค็มกลมกล่อมนะคะอร่อยดีค่ะเพื่อนๆกินอีกคำใช้ได้เลยค่ะ7 บาทต่อไปตาลุ่งเจริญเหมือนกันจะเป็นปลาร้าทรงเครื่องนะคะดูข้างในก็จะเป็นก้อนๆแบบนี้เดี๋ยวลองชิมแบบไม่มีข้าวหน่อย ก็กลิ่นปลาร้าไม่ได้แรงมากนะคะแต่เหมือนมันจะมีส่วนผสมของน้ำพริกเผานิดๆด้วยแต่เผ็ดมากกินกับข้าวน่าจะพอดีนะคะปลาร้าไม่ฉุนเท่าไหร่
อร่อยด้วย
สรุปก็คือ เดี๋ยวปลาร้าติดคอค่ะสรุปคือปลาร้าติดคอคือกินปลาร้ายังไม่ฉุนเท่าไหร่ก็คือใครที่ไม่ชอบแบบกลิ่นแรงๆของปลาร้านะคะก็สามารถซื้อทานได้เหมือนจะมีส่วนผสมของน้ำพริกเผานิดนึงแต่ว่าค่อนข้างเผ็ดนะคะส่วนตัวแล้วค่อนข้างเผ็ดต่อไปเป็นน้ำพริกกุ้งสวรรค์ นี่ค่ะเรามาดูกันนะคะว่ากุ้งสวรรค์จะเป็นยังไง หวานมีกลิ่นกระเทียมค่ะสำหรับคนที่ชอบหวานๆนะคะก็แนะนำอันนี้เลย
หน้าซองสังเกตไหมว่ามันมีลูกพริกอยู่เม็ดพริกอ่ะมันจะมี
อ๋อ
เท่ากัน
เมื่อกี้เนี้ยที่เป็นน้ำพริกนรกนะคะก็จะมี3เม็ดอย่างนี้เลยก็คือเผ็ดสำหรับกุ้งสวรรค์เนี่ยก็คือ1เม็ดก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดนะคะต่อไปนะคะจะเป็นน้ำพริกตาแดงก็จะเป็นประมาณนี้น้ำพริกตาแดงเยิ้มๆหน่อยนะคะเพื่อนๆกลิ่นค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ เค็มๆหวานๆนะคะกินกับข้าวหน่อย ถ้ามีผักต้มน่าจะดีก็อร่อยค่ะไม่เผ็ดมากมีความเปรี้ยวนิดนึงมีความหวานแล้วก็เค็มนะคะกลมกล่อมมากๆสำหรับตัวน้ำพริกตาแดงนะคะเขาจะมีข้อควรระวังนิดนึงก็คือมันจะมีส่วนผสมของกุ้งนะคะใครที่แพ้กุ้งเนี่ยก็ไม่แนะนำเนาะสำหรับน้ำพริกตาแดงตัวนี้ต่อไปนะคะน้ำพริกนรกแมงดานะคะพริก3เม็ดเผ็ดแซ่บเวอร์นะคะอันนี้ปกติแล้วเนี่ยปางอาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยทานแมงดาเท่าไหร่นี่ค่ะสีแสบซวงมากๆกลิ่นแมงดาค่ะ ก็รสชาติเนี่ยจะคล้ายๆกับน้ำพริกนรกเลยนะคะแต่อันเนี้ยจะมีกลิ่นของแมงดาฉุนพอสมควรนะคะอันนี้สำหรับใครที่ไม่ชอบทานเนี่ยก็เลือกเป็นน้ำพริกนรกปกติละกันแต่ว่าถ้าใครที่ชอบแมงดาก็เลือกทานแมงดาได้เลยนะคะหมดแล้วสำหรับตาลุ่งเจริญนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของน้ำพริกเผากันบ้างนะคะอันนี้ที่ได้มาก็จะเป็นน้ำพริกเผาตาแม่ประนอมนะคะเขาก็ทำมาแบบกระทัดรัดแบบนี้นะคะเป็นซองแบบนี้เลยแล้วก็ลองฉีกกลิ่นก็หอมอันนี้ ทานกับขนมปังก็ได้นะคะ แล้วก็โรยหมูหยองไปหรือว่าจะกินกับข้าวก็ได้ นี่ถ้ามีไข่ทอดเนี่ยน่าจะดีเนาะ อร่อยค่ะ รสชาติอันนี้นะคะ ก็อร่อยเหมือนเดิม น้ำพริกเผาที่เราคุ้นเคยนะคะ หวานหวานต่อไปนะคะ ยังอยู่กันที่ตาแม่ประนอมเขาก็ทำเป็นน้ำพริกปลาย่างแบบกระทัดรัดแบบนี้นะคะ ออกมาเหมือนกัน เป็นน้ำพริกปลาย่างเนาะ หอมปลาย่างค่ะ ลองกิน เพื่อนๆอันนี้อร่อยค่ะ ก็จะแบบว่ามีความเป็นน้ำพริกปลาย่าง แต่ว่าเหมือนกับมีความเป็นแม่ประนอมอยู่ด้วยอะค่ะคือมันจะมีรสหวานคล้ายๆกับน้ำพริกเผาอยู่นิดนึงเดี๋ยวลองกินกับข้าว ต่อไปอันสุดท้ายที่ได้มานะคะ เป็นน้ำพริกปลาดุกฟูผัดฉ่านะคะ ตาคุณชาย กลิ่นไม่ฉุนเท่าไหร่ รสชาติอันนี้นะคะ ก็จะกลางๆไม่เผ็ดมาก ใครที่ไม่ค่อยชอบทานเผ็ดก็แนะนำเป็นอันนี้เลย ค่ะ ค่ะก็สำหรับที่กินมาทั้งหมด 8 อย่าง ถ้าโดยส่วนตัวบางเลยเนี่ยปังจะชอบอันแรกเลยนะคะ จะเป็นน้ำพริกปลาร้าสับ โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบทานปลาร้านะคะ ก็เลยเลือกอันนี้นะคะ อันที่ 2 เป็นน้ำพริกกุ้งสวรรค์เพราะว่ามันไม่เผ็ดนะคะ อันนี้เอามาดับความเผ็ดของปลาร้าได้ แล้วก็อันสุดท้ายจะชอบน้ำพริกปลาย่างตาแม่ประนอม เพราะว่ารู้สึกว่ามันกลมกล่อมดีสำหรับน้ำพริกทั้งหมดนี้นะคะ แต่ละอันเนี่ยราคาเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าเกิดเป็นเล็ก ๆ แบบนี้กระทัดรัดนะคะ แบบนี้กับซองแบบนี้ก็จะ 7 บาทเท่ากันนะคะ แต่ว่าถ้าใหญ่ขึ้นมานิดนึงเป็นกระปุกก็ประมาณ 28 บาทนะคะ พวกน้ำพริกพวกนี้นะคะ เล็ก ๆ แบบนี้ อันนี้อายุเขาอยู่ได้ประมาณ 7 เดือนเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ วันหมดอายุเนี่ยของเขาเนี่ยได้ปีหนึ่งเลย เหมาะสำหรับที่เราจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เราต้องกักตัวอยู่บ้านนะคะ ก็ซื้อมาทานกันได้รสชาติก็มีหลากหลายให้เลือกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปังก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครั้งหน้าปังจะมารีวิวอะไรก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ